พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ภายหลังเป็นประธานประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการช่วยเหลือประชาชนที่กระทรวงมหาดไทยว่าสถานการณ์สภาพอากาศมีการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าเราต้องมีแผนสำรองในการเตรียมความพร้อมหากว่ามีร่องกดอากาศเข้ามาอีกว่าจะเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้อย่างไรต้องลดความเสียหายได้มากที่สุดโดยต้องเตรียมมาตรการต่างๆและงบประมาณในการช่วยเหลือเยียวยาให้ได้เร็วที่สุดให้ทุกภาคส่วน ส่วนหากมีประชาชนที่จะมาต้อนรับและให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีหลังกลับมาทำหน้าที่นั้นพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าที่ผ่านมารู้ว่าหลายๆคนให้กำลังใจผมอยู่แล้วต้องขอบคุณมากๆเลยแต่อย่าเป็นภาระเลยยังไงตราบใดที่ผมยังทำหน้าที่อยู่ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แล้วกันทางนี้หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการอยู่ในวาระนายกรัฐมนตรีครบ8ปีนั้นเริ่มจากรัฐธรรมนูญปี 2560 บังคับใช้หมายถึงพลเอกประยุทธ์จะสามารถเป็นนายกต่อได้อีก2ปีนั้นอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปพลเอกประยุทธ์ระบุสั้นๆว่าอนาคตก็คืออนาคตนะจ๊ะก่อนจะเดินขึ้นรถเข้าปฏิบัติภารกิจภายในทำเนียบรัฐบาลต่อซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามเรื่องนี้จากนี้จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีด้วยหรือไม่โดยยิ้มและโบกมือให้กับสื่อมวลชนก่อนจะออกจากกระทรวงมหาดไทยทันที